ไปดูกันที่กิจกรรมของสสวหรือว่าสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมค่ะก็มีการจัดกิจกรรม Train the Coach นะคะมีการตั้งเป้าช่วยเหลือโค้ช เอส เอ็ม อี หมื่นกว่ารายนำร่องพื้นที่ภาคใต้ที่จังหวัดสงขลาเมื่อวานนี้เป็นวันแรกค่ะ กิจกรรมในวันนี้นะคะสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือว่าสสวค่ะมีการจัดกิจกรรมผลิตโค้ชและก็สร้างระบบฐานข้อมูลกลางในการจะช่วยเหลือเรื่องของการจับคู่ระหว่างโค้ชกับ เอส เอ็ม อี ทุกพื้นที่ทั่วประเทศค่ะภายใต้ชื่อกิจกรรมก็คือ Train the Coach นำร่องภาคใต้จังหวัดสงขลาค่ะซึ่งเขามีการตั้งเป้าเอาไว้นะคะว่าจะสามารถผลิตโค้ชได้ สองพันสองร้อย ราย และก็ช่วยเหลือ เอส เอ็ม อี ได้ หนึ่งหมื่น รายทั่วประเทศค่ะซึ่งในส่วนของภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็มีการเปิดตัวโครงการนี้กันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ล่าสุดโครงการนี้ก็มาเปิดตัวกันที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะภายใต้หัวข้อกิจกรรมคือปฏิบัติการเร่งเครื่อง เอส เอ็ม อี สู่ สี่จุดศูนย์ ในงานก็มีการเปิดตัวแพลตฟอร์มค่ะสร้างเครือข่ายโค้ช สี่จุดศูนย์ รวมไปถึงการจัดกิจกรรมนะคะเปิดรับสมัครโค้ชแนะแนวทางการบ่มเพาะและการพัฒนาทักษะโค้ชเสวนาพิเศษในหัวข้อความท้าทายแล้วก็ช่วงเปลี่ยนผ่านของบริบทโลกการค้าใหม่เทคโนโลยีและผู้บริโภคในทศวรรษแห่งดิจิทัลซึ่งก็ปรากฏว่ามีผู้ให้ความสนใจนะคะเข้าร่วมรับฟังกิจกรรมเป็นจำนวนมากทีเดียว สำหรับกิจกรรม Train the Coach ค่ะอยู่ภายใต้โครงการของศูนย์ให้บริการ เอส เอ็ม อี ครบวงจรหรือว่า โอ เอส เอส ของสสว และเป็นหนึ่งในเก้ามาตรการของภาครัฐค่ะที่ต้องการจะยกระดับ เอส เอ็ม อี ไทยสู่ยุค สี่จุดศูนย์ โดยเป็นการช่วยเหลือให้ เอส เอ็ม อี เหล่านี้ได้รับการแก้ไขปัญหาทางธุรกิจหรือชี้แนวทางการปรับเปลี่ยนโมเดลธุรกิจด้วยเทคโนโลยีค่ะและก็ขณะเดียวกันก็มีการลงทะเบียนโค้ชนะคะเข้าสู่ระบบผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท ค่ะ เดอะ เอส เอ็ม อี โค้ช ดอท คอม รวมถึงฝึกอบรมโค้ชให้มีความรู้ความสามารถเพื่อจะช่วยเหลือ เอส เอ็ม อี โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะถือเป็นปีแรกของการดำเนินกิจกรรมในครั้งนี้ซึ่งทางด้านของสสวเองก็บอกว่าให้สถาบันพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมเป็นผู้ดำเนินการโดยตั้งเป้าจะสามารถผลิตโค้ชให้ได้ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ รายซึ่งสำหรับรูปแบบของ Train the Coach นะคะก็จะแบ่งกลุ่มของโค้ชที่จะดำเนินการเป็น สาม กลุ่มโดยกลุ่มแรกจะเป็นที่ปรึกษาหรือพี่เลี้ยงทางธุรกิจทั่วไปช่วยแก้ไขปัญหาธุรกิจรวมไปถึงการปูพื้น เอส เอ็ม อี สู่ สี่จุดศูนย์ ก่อนที่กลุ่มที่สองก็จะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีนวัตกรรมหรือเทคนิคเฉพาะด้านและกลุ่มที่สามค่ะก็คือผู้บริหารระดับสูงจากภาครัฐและภาคเอกชนทั้งในและต่างประเทศเพื่อเป็นการสร้างแรงบันดาลใจและแรงกระตุ้นให้ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี เหล่านี้ได้สามารถที่จะดำเนินธุรกิจได้อย่างสดใสโดยมีพี่เลี้ยงหรือว่าโค้ชเหล่านี้แหละค่ะเป็นผู้ให้คำแนะนำนั่นเอง
ตอนนี้เราเรามีเป้าของที่ปรึกษาว่าจะประมาณไม่เกิน หนึ่งพันหกร้อย ตอนนี้ที่ที่ในเรื่องของการทำงาน ตอนนี้มีผู้สมัครเกินกว่าพันคิดว่าอีกเดี๋ยวเราจัดงานอีกสองส่วน แล้วก็มี partner มากกว่า ยี่สิบ หน่วยที่เข้ามาช่วยเราสรรหา คิดว่ายังไงก็คงเกินเป้าแน่นอนค่ะ ในระบบของตัว ระบบของการ เขาเรียกอะไร ระบบที่ขึ้นทะเบียนที่ปรึกษาในนั้นก็จะมีหมดในเรื่องของ แพลตฟอร์ม ในเรื่องของ ประสบการณ์ แล้วก็การที่ที่ปรึกษาออกไปให้บริการก็คงจะเก็บข้อมูลพวกนี้เข้ามาเป็น record ส่วนหนึ่ง เราทำให้เราเห็นภาพได้ว่าผู้ประกอบการหรือว่าที่ปรึกษาเนี่ยมีการทำงานเกี่ยวกับเรื่องนี้ไปได้มากน้อยเพียงไร แล้วก็ตัวของผู้ประกอบการเองเนี่ยหลังจากได้รับคำปรึกษาแล้วเนี่ยสามารถที่จะปรับตัวธุรกิจไปในแง่มุมไหนบ้าง มีอะไรที่มาเป็น profit กับเขาผลตอบรับกลับมาได้บ้าง คิดว่าอันนี้จะต้องมีการประเมินด้วยอะค่ะ ตอนนี้ถ้าเอาง่ายๆเลยนะคะ เรามีศูนย์ โอ เอส เอส ทั่วทุกจังหวัดแล้ว แล้วอีกอันหนึ่งเป็นศูนย์ของทางกระทรวงอุตสาหกรรม เอส เอ็น อาร์ ซี ส่วนหนึ่งนะคะ ยังมีศูนย์ภาค และยังมีการนิคมอุตสาหกรรมที่เข้ามาแชร์ในส่วนนี้ด้วย คิดว่ามันมีหลายช่องทางที่ผู้ประกอบการสามารถเข้ามาขอใช้บริการได้ค่ะ